การลงทะเบียนใช้งาน ผู้ใช้บริการสามารถเข้าใช้งานระบบสารสนเทศ เพื่อรถบรรทุกเที่ยวเปล่าได้ผ่านทางเว็บไซต์ thaitruckcenter.com จากนั้นเลือกศูนย์ขนส่งออนไลน์ หากผู้ใช้บริการได้เคยลงทะเบียนใช้งานแล้ว สามารถล็อกอินเข้าระบบได้โดยใช้ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านที่ได้ลงทะเบียนไว้ หากเป็นการใช้งานครั้งแรก จะต้องทำการลงทะเบียนเพื่อใช้บริการก่อน โดยคลิก ลงทะเบียนผู้ใช้บริการขนส่ง จากนั้นระบุข้อมูลในการลงทะเบียนโดยเริ่มจาก ชื่อสกุลหรือชื่อสถานประกอบการ เลขบัตรประชาชนหรือเลขทะเบียนพาณิชย์ ที่อยู่ จังหวัด อำเภอ ตำบล รหัสไปรษณีย์ ประเภทธุรกิจ ประเภทผู้ลงทะเบียน ข้อมูลติดต่อ โทรศัพท์ โทรสาร และอีเมล รวมถึงสามารถแนบภาพถ่ายที่ผู้ใช้บริการต้องการให้แสดงได้ จากนั้นทำการกำหนดรหัสผู้ใช้และรหัสผ่านในการใช้งานระบบ หากกรอกข้อมูลเสร็จสิ้น กดปุ่มบันทึก เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการลงทะเบียน ระบบจะทำการล็อกอินด้วยชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านที่ได้ลงทะเบียนไว้โดยอัตโนมัติ ผู้ใช้บริการสามารถจัดการข้อมูลการประกาศความต้องการส่งสินค้า และข้อมูลส่วนตัวได้ผ่านเมนูจัดการข้อมูล ที่หน้าจัดการข้อมูล ผู้ใช้งานสามารถจัดการข้อมูลประกาศความต้องการส่งสินค้า จัดการข้อมูลส่วนตัว และเปลี่ยนรหัสผ่านได้